พี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้สดแต่เช้ามาถึงเราชื่อตอนว่าเต็มใจรับใช้อย่างดีเลิศ พระคัมภีร์ข้อที่สุดยอดมากในคำอธิบายตอนนี้ก็คืออยู่ในโคโลสีบทที่3ข้อ23นะครับเขียนบอกว่า ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. แม้ถ้าทำเพื่อพระเจ้าเนี่ยมาตรฐานมันต่ำกว่าดีเลิศไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเป้าหมายคือสมบูรณ์แบบแต่ว่าแน่นอนครับวันนี้เอาว่าถ้าเพื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยต้องดีเลิศ กิบกูกูมอนนาเขากล่าวบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดจงทำสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และทำให้องค์ผู้เป็นเจ้าทรงภาคภูมิพระทัย Whatever you do, do what transforms your life and makes your creator proud. น่าสนใจมากนะครับบอกว่า whatever you do, do what transforms your life and makes your creator proud. ไม่ว่าคุณทำสิ่งใด จงทำสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบ change แต่เปลี่ยนแปลงแบบ transform คือว่ามันเปลี่ยนหมดเลยนะครับและทำให้องค์พระเจ้าของเราผู้สร้างเราเนี่ยทรง ภูมิพระทัยหรือพอใจเป็นอย่างยิ่ง อาจารย์เปาโลกล่าวบอกว่าไม่ว่าเราทำสิ่งใดให้เราทุ่มเททุ่มเทแบบเต็มใจแบบเต็มใจแบบสุดใจไปเลย แล้วก็ให้เราทำเหมือนถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกับทำต่อมนุษย์ ที่เห็นต่อหน้าไม่เห็นลับหลังแต่เราทำให้กับพระเจ้าที่เห็นทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วย ด้วยเหตุนี้เองครับพี่น้องเราควรทำสิ่งเหล่านี้อย่างดีเลิศ คำว่าดีเลิศภาษาอังกฤษใช้คำว่า excellent หรือ excellence คำว่า excellent หรือ excellence ตัวนี้มันบ่งบอกถึงคุณภาพที่อยากจะใช้ตัว e 3ตัวแล้วก็คือคำว่า extremely good extremely good หรือคำว่า extraordinary หรือคำว่า exceptional สามคำนี้มันก็คล้ายๆกันหมดแหละครับแต่ว่ามันมีจุดเน้นบางอย่างน่าสนใจเขาบอกว่าถ้าบอกว่าเป็นเลิศคือเขาเรียกว่ามันเป็น good อะแต่ไม่ good ธรรมดานะมัน good แบบ extreme extreme นี่แบบว่ามันสุดๆไปเลย extremely ถ้าหากว่าโต๊ะนี้เป็น good เอาแบบว่าไม่ good โต๊ะโต๊ะโต๊ะนะเอาแบบว่าสุดโต๊ะเลยเนี่ย extremely good นั่นถ้าทำดีอย่าดีแบบยอมๆแหยมๆนะให้ดีแบบสุดๆไปเลยนะดีแบบ extremely เลยมัน สุดจริงๆเลยไปกันที่ไม่มีแล้วนะครับ extremely good คือดีแบบสุดๆหรือดีแบบอะไรครับแบบเต็มพิกัด อันที่สองที่บอกว่า ถือว่าดีเลิศหรือ excellent มีความหมายว่า extraordinary ordinary มันธรรมดา extra มันคือเพิ่มขึ้น คือมันเป็นเราธรรมดาแล้วก็ top ธรรมดาขึ้นอีกเพิ่มขึ้นเป็น extra คือดีเหนือปกติ ดีเหนือธรรมดา มันดีแบบว่ามันเกี้ยมันดี extremely good เลยนะ มันเป็นที่ดีแบบ extra เลย ordinary แล้วก็อันที่สามคือมัน exceptional มันดีแบบมันโดดเด่นมากเลย มัน exceptional มันไม่มันไอ้นี่แต่ว่าไอ้นี่มันดีมันไม่เหมือนดีอื่นนะ มันดีแต่มันดีไอ้นี่มันดีมันก็ดีเลยกว่านั้นอีกมัน exceptional มากเลยนะสุดยอดจริงๆเลย มันดีว่าดียังไม่เหมือนใคร มันไม่เหมือนใครมันแตกต่างไอ้ตรงเนี้ยมัน exceptional อันนี้มันก็ดีดีนี่ก็ดีก็ดีดีไอ้มันดีไม่เหมือนดีอื่นๆ แล้วเรียกว่า exceptional น้องหลายครับถ้าทำอะไรให้กับพระเจ้านะ จงทำอย่างเนี้ย ทำให้คนอื่นเหมือนกันแต่ทำให้กับพระเจ้า แต่คนอื่นได้ประโยชน์ไปไอ้อย่างเนี้ยรับรองเลยครับปิดประตูเจ๊ง ปิดประตูตกงาน เพราะว่าสุดยอดเลยมันไม่ใช่ธรรมดา มัน extremely มัน extraordinary มัน exceptional ไม่มีเจ้านายคนใดในโลกโง่ปล่อยคนอย่างเราไปหรอกครับ นะไม่ต้องไปกังวลว่าจะขึ้นเงินเดือนไหมจะเลื่อนตำแหน่งไม่ต้องถั่วถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับ เจ้านายไม่มีทางเลือกอื่นต้องแต่ต้องเฮ้ยโปรโมทรักษาไว้ อย่าปล่อยไปนะอำนาจต่อรองจะสูงมาก แต่อย่าใช้ผิดกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะทนกันไม่ได้ดูต่อมาครับการทำแบบดีหรือดีเลิศอันเนี้ยมันเป็นการทำที่มาขอใช้อีก3 4กันแล้วกันนะ มันทำแบบว่าไงแบบว่า continuous continuous หรือ continue คือมันมีต่อ ไม่ใช่ว่าโอ้โหมันดีมันดีมันดีพวกนี้ไม่ดีแล้ว เหมือนกันเวลาเราทำอะไรดีแล้วอย่าทำดีแค่นี้จบนะ ดีต่อไปตอนต่อไปตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ มันคือดีแบบไม่ขาดระยะนะไม่จบต่อมันเป็นมันก็เรียกว่าเป็น EP นะมันมี EP เนี่ยมันดู EP 1ค้างอารมณ์ค้างต้อง EP 2ต่อไปเรื่อยๆหรือจุดไคลแม็กซ์ทำดีก็เหมือนกันนะดีแบบมันมี EP 1 EP 2ไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันคำตัว C ที่2เนี่ยคือใช้คำว่า constant นะ constant C O N S T A T ก็หมายว่ามันตลอดเวลานะมันไม่เปลี่ยนแปลง constant เนี่ยมันไม่เปลี่ยนเวลาองค์ประกอบไม่เปลี่ยนมันเรื่อยๆเหมือนเดิมคือสัตย์ซื่อนั่นเอง constant เนี่ยนะมันทำแบบสัตย์ซื่อไม่เปลี่ยน ไม่ใช่ว่ายัดแม่อันนี้อันแรกนะมันดูเป็นทองอันที่สองมันยัดไส้มันไม่ ถ้าทองก็ทองเหมือนกัน มัน constant มันไม่เปลี่ยนคุณภาพระหว่างกลาง เราส่วนใหญ่เราเจอปัญหาคือว่าเวลาเชื่อใจแล้วมันใส่สัดไส้สอดไส้ยัดไส้ อย่างเช่นถ้าหาตัวอย่างในพระคัมภีร์พระองค์ เคยเล่าหรือว่าในพระคัมภีร์เล่าเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า ไปในงานเลี้ยงแล้วก็เขาเล่าเขาหมด เห็นไหมแล้วแม่พระเยซูเป็นเพื่อนกับ ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนกับเจ้าภาพงานแต่งงานก็บอกพระเยซูว่า ลูกช่วยหน่อยเถอะบ้านนี้ก็จัดงานเลี้ยงเหล้าหมด พระเยซูก็บอกให้ไปตักน้ำมาหลังจากน้ำใส่โอ่งเสร็จแล้วให้ตักใหม่โอ้กลายเป็นเหล้าดี เจ้าภาพก็เอาเหล้าไปเสิร์ฟแขกก็ชมว่าเฮ้ย นี่สุดยอดจริงๆเลยที่อื่นเนี่ยเขาเอาเหล้าดีๆมาพอคนมันเมาแล้วเอาเหล้าแบบนะสอดไส้มาเนี่ยนะประหยัดเงินได้เยอะแต่นายนี่ แรกต้นก็ดีแล้วตอนท้ายนี่ดีกว่าอีกสุดยอดจริงๆเลย ไหนตัวอย่างนะมันไม่ใช่ว่าเอาดีๆหลอกไปตอนหลังก็ของปลอมอันนี้จะเจอบ่อยนะครับแม้แต่ ในวงการค้าขายนะในวงการทำธุรกิจกันบางทีนะไว้ใจกันมากๆเข้าสุดท้ายลดระดับสินค้าคุณภาพลงเพราะไว้ใจกันอันนี้ไม่ดีทำลายมิตรภาพไม่ดีนะมันต้อง constant นะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ทำแบบไหนครับแบบ C ที่3คือคำว่า consistent consistent มีความหมายว่าคงเส้นคงวา นะไม่ก้าวกระโดดนะคงเส้นคงวาสม่ำเสมอ ถ้าเรามีมิตรแล้วก็ถ้าหากว่าเราเป็นผู้รับใช้หรือว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานเหมือนกันหมดเลยครับทำอะไรแล้วทำให้มันมี3 C ตัวนี้คือมี continuous มี constant และก็มี consistent เหล่านี้รวมกันแล้วมันเรียกว่าเป็นเลิศ อย่าให้ตกระดับมาตรฐานอันนี้นะครับเป็นการกระทำแบบเราเรียกว่าวิถีเดียวกัน ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่คำนึงถึงเวลา และทำอย่างถูกต้องเป๊ะๆอย่างยุติธรรม อย่างนี้รวมกันแล้วเรียกว่าเป็นการกระทำที่เรียกว่า excellent หรือเป็นเลิศ เหมือนคำกล่าวที่บอกว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำเป็นครั้งเป็นคราว แต่ความสำเร็จเป็นสิ่งที่มาจากสิ่งที่คุณทำสม่ำเสมออย่างคงเส้นคงวานะแบบคงเส้นคงวา Success does not come from what you do occasionally. It comes from what you do consistently นะทำ consistently นั้นโดยองค์ประกอบของความเป็นเลิศต้องมีคำว่า consistent คือสม่ำเสมอ คงเส้นคงวา และแน่นอนครับไม่ผิดหวังใครใช้บริการเราก็ไม่ผิดหวังแน่นอน พี่น้องครับการรับใช้พระเจ้าก็เช่นเดียวกันครับเราควรรับใช้อย่างเป็นเลิศ มันใจมากใจน้อยก็คุณภาพเดียวกัน แล้วว่า จะทำมากทำน้อยก็คุณภาพเดียวกัน อันนี้คือความเป็นเลิศในการรับใช้พระเจ้านะครับเราอาจจะไม่บรรลุถึงความสมบูรณ์แบบ แต่เราจะต่ำลงจากความสมบูรณ์แบบเราจะเจอความเป็นเลิศเหมือนกับที่ นักพูดนักเขียนหรือผู้นำยอดเยี่ยมที่ชื่อว่าวินส์ลอมบาร์ดีกล่าวบอกว่า ความสมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะบรรลุได้ แต่ถ้าเรามุ่งแสวงหาความสมบูรณ์แบบ เราจะสามารถคว้าความเป็นเลิศมาได้ Perfection is not attainable, but if we chase perfection, we can catch excellence. น่าสนใจนะเราวิ่งตาม perfection ไม่ทันแต่ว่าไอ้หลัง perfection มันคือ excellence คือความเป็นเลิศเราจะคว้ามันได้ขอน้องหลายจะเป็นคนเช่นนี้นะครับพี่น้องหลายครับคำถามว่าเวลานี้พี่น้องกำลังสารวนอยู่กับอะไรทำอะไรกับครอบครัวคริสตจักรชุมชนองค์กรมิตรสหายหรืองานอาชีพหรือแม้แต่พระเจ้าไม่ว่าเรากำลังสารวนอยู่กับใครหรือสิ่งใดอยู่ขอเราทำสิ่งที่เราต้องทำกับบุคคลเหล่านั้นแบบไหนครับแบบความเต็มด้วยความเต็มใจ แบบเป็นเลิศ จำครับถ้ามันยังไม่เป็นเลิศทำต่อไป จนกว่าเห็นหลังความเป็นเลิศและคว้าได้ทัน แม้จะคว้า perfection ไม่ได้ ขอให้ความเป็นเลิศเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเราทุกๆคนจะดีไหมครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับอย่าลืมให้เรามีความเป็นเลิศขอพระเจ้าอวยพรครับ